สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ เวลา 17:05 น.ถึง 17:30 น.วันนี้อยู่กับคุณทัดดาวทองอิ่ม และผมณัฐเดช เอียดปุ่มครับ
ค่ะสวัสดีคุณณัฐเดชและคุณผู้ฟังนะคะก็เริ่มต้นเดือนใหม่แล้วก็เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ด้วยวันนี้วันจันทร์ต้นสัปดาห์นะคะก็เรียกว่าช่วงนี้เองก้าวเข้าสู่เดือนมีนาคมก็เต็มไปด้วยข่าวสารมากมายทั้งใน เรียกว่าเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ที่ค่อนข้างจะมากมายทีเดียวสำหรับกรณีที่ชาวต่างชาติที่มาอยู่ไทยแล้วไปทำร้ายร่างกายแพทย์หญิงท่านหนึ่งซึ่งเหตุก็เกิดที่จังหวัดภูเก็ตเป็นเรื่องเป็นราวกันเลยทีเดียวนะคะมีการขยายผล
ครับ ครับ อืม ครับ
ไปถึงประวัติของผู้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายด้วย
ครับ ก็ถือว่าเรื่องนี้เนี่ยชาวภูเก็ตหลายคนเนี่ยก็ไม่พอใจนะครับ แล้วก็มีการออกมาขับไล่ด้วย
ค่ะ
กับกรณีของการทำร้ายร่างกายแพทย์หญิง รวมไปถึงวันนี้ครับ รายการของเรานำเอา ประเด็นของ การพิจารณายุบพรรคการเมืองด้วยนะครับ
ค่ะ
มาฝากกันมีความคืบหน้าจากทางด้านของ ประธานกกต.นะครับ
นอกจากนี้ก็มีคำสั่งคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในคดีของอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรและพวกนะคะที่ไปจัดอีเวนต์โครงการรถโชว์สร้างอนาคตประเทศไทยไทยแลนด์ 2020 มาฝากกันด้วยซึ่งศาลฎีกาก็พิพากษายกฟ้องนะคะเนื่องจากว่าไม่พบเจตนาในการเอื้อประโยชน์ในการจัดซื้อจัดจ้างโครงการนี้ค่ะ
ส่วนเนื้อหาทางด้านฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ ก็วันนี้มีการประชุมวุฒิสภา และที่ประชุมนะครับ ก็มีการยืนไว้อาลัยแก่สมาชิกวุฒิสภา2ท่านที่ถึงแก่อนิจกรรมด้วย ทั้งหมดนี้เดี๋ยวมาติดตามกันในสถานีนิติบัญญัติวันนี้ครับ
ค่ะแต่ว่าก่อนจะไปติดตามช่วงจับกระแสนิติบัญญัตินะคะมาดูความเคลื่อนไหวประเด็นที่มีชาวต่างชาติไปทำร้ายร่างกายแพทย์หญิงกันก่อนค่ะก็มีทางด้านของนายกรัฐมนตรีเองก็ออกมากำชับไปถึงตำรวจแล้วก็รวมถึงกระทรวงการท่องเที่ยวให้ดูแลชาวต่างชาติแล้วก็ให้ปฏิบัติตามกฎหมายไทยอย่างเคร่งครัดโดยย้ำนะคะว่าไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงหวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ที่ภูเก็ตซ้ำขึ้นอีกค่ะ
โดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็กล่าวถึงกรณีชาวต่างชาติทำร้ายแพทย์หญิงที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ จนมีประชาชนชาวภูเก็ตนั้นไม่พอใจแล้วก็ลุกฮือขึ้นมาขับไล่ โดยเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยจะไม่บานปลายแล้วก็ไม่อยากให้มีการพูดต่อๆกันไป โดยขอความร่วมมืออย่าไปขยายผลในทางที่ไม่เหมาะสมเพราะประเทศไทยเนี่ยอยากให้อยู่บนความสงบเรื่องแค่นี้เนี่ยได้บริหารจัดการไปแล้วส่วนตัวไม่เห็นด้วยกับการที่มีการใช้ความรุนแรงและการใช้อำนาจที่ไม่เป็นธรรมของรัฐก็ไม่อยากจะให้เกิดขึ้น โดยกำชับนะครับไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาให้ลงไปดูเรื่องนี้แล้วก็กำชับกับนักท่องเที่ยวต่างชาติว่าเมื่ออยู่ในประเทศไทยเนี่ยต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกเพราะว่า ประเทศมีประชากรหลายล้านคนก็ไม่อยากที่จะให้เกิดปัญหาแล้วก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำรอยขึ้นอีกครับ
ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็พูดถึงกรณีข้อเรียกร้องของคนภูเก็ตให้ตรวจสอบประเด็นที่ดินหลังจากเกิดเหตุนี้แหละค่ะซึ่งนายอนุทินบอกว่าก็สั่งกำชับไปแล้วนะคะแล้วก็ได้หารือกับอธิบดีกรมการปกครองว่าในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยจะต้องไปจัดการตรงไหนอย่างไรบ้างและด้านของนายธนกรวังบุญคงชนะสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติก็ได้ลงพื้นที่ไปก็แจ้งนะคะว่าอยากให้ไปตรวจสอบเพราะว่ามันพบหลายพื้นที่เนี่ยมีเครือข่ายลักษณะคล้ายกับมาเฟียก็ได้กำชับไปยังอธิบดีกรมการปกครองรวมไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดให้ไปทำงานร่วมกับหลายฝ่ายด้วยกันยืนยันนะคะว่าจะไม่ให้มีนักเลงไม่ให้มีผู้มีอิทธิพลชาวต่างชาติเข้ามามีอำนาจมีอิทธิพลใดๆก็ตามรวมไปถึงความประพฤติที่ไม่ดีในไทยอย่างเด็ดขาดส่วนตัวเนี่ยก็รับไม่ได้เพราะว่าแค่มีผู้อิทธิพลลำพังผู้อิทธิพลเป็นคนไทยก็ยังไม่ยอมเลยนะคราวนี้เนี่ยถ้าจะมีอิทธิพลเป็นผู้มีอิทธิพลต่างชาติด้วยก็ยิ่งไม่ได้เด็ดขาดนะคะส่วนจะให้นายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่ไปดูปัญหาที่จังหวัดภูเก็ตหรือไม่นายอนุทินก็บอกว่าไม่ต้องให้นายชาดาไปหรอกตนเองคนเดียวก็เอาอยู่แล้วเดี๋ยวจัดการให้นายชาดาเนี่ยไปดูแลในส่วนผู้มีอิทธิพลที่เป็นคนไทยค่ะ
ครับ ขณะที่การรุกล้ำที่ดินสาธารณะต้องใช้กฎหมาย เพราะว่าปัญหาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ใช้กฎหมายอย่างเต็มที่ แต่ถ้าใช้กฎหมายอย่างเต็มที่ก็ ไม่มีใครจะเอาประโยชน์จากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ ดังนั้นเนี่ยมองว่าต้องใช้กฎหมายอย่างเต็มที่ แล้วก็ต้องเข้าใจว่าอยากให้นักท่องเที่ยวเข้ามา แต่การที่จะเข้ามาก็ต้องทำตามธรรมเนียมประเพณี เพราะว่ามีกฎหมายและวัฒนธรรมที่จะต้องทำตามนอกจากนี้เนี่ยนะครับทางด้านของนายอนุทินยังย้ำด้วยนะคุณทัดดาวคุณผู้ฟัง
ค่ะ
บอกนะครับว่าถ้ามีต่างชาติมาซ่าหรือว่ามาแอคอาร์ตใส่เนี่ย ก็จะจัดการให้หมด เพียงแค่ดึงวีซ่าหรือว่าพาสปอร์ตออกก็จบแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับนอกจากกฎหมายแล้วยังมีข้าราชการคนมีสีที่เป็นช่องโหว่ให้กลุ่มดังกล่าวเนี่ยเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ในประเทศเรื่องนี้เนี่ยก็จะต้องทำตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดด้วยเช่นเดียวกันต้องไม่มีการโอบอุ้มดูแลคุ้มครองใดๆซึ่งทางนายกรัฐมนตรีเองก็มีการสั่งการทุกวันแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนเป็นวาระสำคัญของรัฐบาลที่ผ่านมาก็แก้ไขเรื่องหนี้นอกระบบเรื่องปัญหาผู้มีอิทธิพลปัญหายาเสพติดก็จะจัดระเบียบสังคมอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะคราวนี้ค่ะมาติดตามเรื่องของการพิจารณาคำร้องยุบพรรคกันบ้างพรรคก้าวไกลนะคะในส่วนนี้ก็มีการไปถามทางด้านของประธานกรรมการการเลือกตั้งนายอิทธิพรบุญประคองก็ถามความคืบหน้าการพิจารณาคำร้องยุบพรรคก็มี2พรรคด้วยกันก็คือพรรคก้าวไกลแล้วก็พรรคภูมิใจไทย
ครับ
นายอิทธิพรก็บอกว่าในส่วนของก้าวไกลเนี่ยหลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยมาเมื่อ 31 มกราคมที่ผ่านมากกต.เองก็ให้สำนักงานกกต.รวมไปถึงนายทะเบียนพรรคไปศึกษาคำวินิจฉัยและตัวบทของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างจากนั้นเนี่ยสำนักงานก็ได้เสนอผลการศึกษาเบื้องต้นมาก็เห็นพ้องต้องกันนะคะว่าจะต้องนำคำวินิจฉัยฉบับสมบูรณ์มาประกอบการพิจารณาเสนอความเห็นด้วยโดยคำวินิจฉัยฉบับสมบูรณ์เนี่ยประกาศออกมาเมื่อ 29 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาผ่านทางราชกิจจานุเบกษาซึ่งสำนักงานก็จะต้องนำคำวินิจฉัยไปพิจารณาประกอบความเห็นที่ได้ศึกษาไว้ก่อนหน้านี้อย่างไรก็ตามค่ะนายอิทธิพรบอกว่าไม่มีกรอบเวลานะแต่ว่ากระบวนการนี้เนี่ยก็คงจะใช้เวลาไม่มากจะดำเนินการได้ไม่ชักช้าค่ะ
ส่วนคำร้องยุบพรรคภูมิใจไทยทางด้านนายอิทธิพรเนี่ยก็บอกนะครับว่ากกต.ได้รับคำร้องโดยเรื่องนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการพิจารณาของนายทะเบียนพรรคการเมืองว่าคำร้องข้อเท็จจริงตามที่มีอยู่นั้นถือว่ามีมูลหรือไม่หากเห็นว่ามีมูลก็จะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อเสนอความเห็นหากเห็นว่ามีมูลจะต้องตั้งคณะกรรมการไต่สวนก่อนที่จะเสนอความเห็นต่อกกต.เรื่องนี้เนี่ยจะดำเนินการโดยไม่ล่าช้าซึ่งตามกฎหมายกำหนดไว้30วันหรือ60วันแต่ก็ต่ออายุได้เพราะกระบวนการนอกจากรวบรวมข้อมูลแล้วก็ยังมีการเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้ข้อมูลโดยหลักแล้วเนี่ยพยายามที่จะทำให้อยู่ในกรอบเวลาเพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้าครับ
ค่ะคราวนี้มาดูเรื่องของอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์กับพวกกันบ้างนะคะหลังจากที่เมื่อช่วงสายๆที่ผ่านมาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอ่านคำพิพากษาคดีนี้ค่ะซึ่งเป็นคดีที่ปปช.เป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลอดีตรองนายกรวมไปถึงนายสุรนันท์เวชชาชีวะอดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีบริษัทเอกชน2แห่งที่ทำธุรกิจสื่อมวลชน ในฐานะที่เป็นจำเลย คดีนี้นะคะเกิดจากการที่ไปจัดจ้างโครงการรถโชว์สร้างอนาคตประเทศไทย ไทยแลนด์ 2020 จนเกิดความเสียหาย 239 ล้านบาท ก็ถูกกล่าวหานะคะว่าปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่โดยทุจริต มุ่งหมายไม่ให้มีการแข่งขันเสนอราคาอย่างเป็นธรรม ซึ่งศาลก็พิพากษายกฟ้องจำเลยทุกราย เนื่องจากไม่พบว่ามีเจตนาในการเอื้อประโยชน์ในการจัดซื้อจัดจ้าง แล้วก็ยังได้มีคำสั่งให้เพิกถอนหมายจับนางสาวยิ่งลักษณ์ในเฉพาะคดีนี้ด้วยค่ะ
ครับนี่ก็เป็นช่วงแรกนะครับกับความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นของฝ่ายบริหารนะครับนำมาฝากกับคุณผู้ฟังช่วงหน้าครับจับกระแสนิติบัญญัติอย่างที่บอกไว้ว่าวันนี้มีการยืนไว้อาลัยนะครับในที่ประชุมวุฒิสภาให้กับสมาชิกวุฒิสภา2ท่านที่ถึงแก่อนิจกรรมนะครับรวมไปถึงมีการจัดสัมมนาการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อเผยแพร่พระราชกรณียกิจและพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีคุณูปการต่อประเทศชาติและประชาชนติดตามช่วงหน้าในจับกระแสนิติบัญญัติครับ
ค่ะ ติดตามกันต่อกับช่วงจับกระแสนิติบัญญัติค่ะวันนี้นะคะ วันจันทร์ก็แน่นอนว่ามีการประชุมวุฒิสภานะคะ ซึ่งก่อนเข้าสู่วาระการประชุมค่ะ วุฒิสภาเองก็มีการยืนไว้อาลัยแก่สมาชิกวุฒิสภาที่ถึงแก่อนิจกรรมจำนวน2ท่านด้วยกัน ส่งผลให้ขณะนี้นะคะ มีจำนวนสมาชิกวุฒิสภาคงเหลือที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ 248 คนค่ะ
ครับโดยการประชุมวุฒิสภาวันนี้นะครับมีนายสุภชัยสมเจริญรองประธานวุฒิสภาคนที่2ทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมครับโดยก่อนเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมก็ได้แจ้งต่อที่ประชุมให้รับทราบกรณีมีสมาชิกวุฒิสภาถึงแก่อนิจกรรม2ท่านด้วยกันประกอบด้วยพลเรือเอกศักดิ์สิทธิ์เชิดบุญเมืองอายุ72ปีถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่28กุมภาพันธ์และนายมนเทียนบุญตันอายุ58ปีถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่2มีนาคมที่ผ่านมาครับทั้งนี้ที่ประชุมได้ยืนไว้อาลัยแก่สมาชิกวุฒิสภาทั้งสองท่านเป็นเวลา1นาทีพร้อมกับแจ้งจำนวนสมาชิกวุฒิสภาคงเหลือ248คนดังนั้น ในการประชุมวุฒิสภาจะต้องมีสมาชิกมาประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกที่มีอยู่หรือ124คนขึ้นไปจึงจะเป็นองค์ประชุมครับ
ค่ะภายหลังการแสดงความอาลัยแล้วนะคะที่ประชุมวุฒิสภาก็เข้าสู่ระเบียบวาระการพิจารณากระทู้ถามเรื่องการจัดสรรพื้นที่ป่าชายเลนให้เอกชนปลูกป่าชายเลนเพื่อประโยชน์จากคาร์บอนเครดิตซึ่งนายแพทย์อำพลจินดาวัฒนะเป็นผู้ตั้งถามไปยังพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงเรื่องผลกระทบจากนโยบายการลดภาษีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ถามไปยังนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะซึ่งนายกเองก็ได้มอบหมายให้นายกฤษดาจีนะวิจารณะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นผู้ตอบกระทู้ถามนอกจากนี้นะคะก็ยังมีกระทู้ถามเรื่องขอให้เร่งรัดแก้ไขปัญหาพระภิกษุสามเณรกระทำผิดพระธรรมวินัยซึ่งเรื่องนี้ตั้งถามโดยพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรก็ถามนายกเช่นเดียวกันแล้วก็ยังมีเรื่องมาตรการป้องกันและแก้ปัญหาการบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติและป่าไม้ก็ถามไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะนอกจากนี้ก็มีการพิจารณาเรื่องที่คณะกรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้วด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายงานการพิจารณาศึกษาเรื่องการพัฒนาศักยภาพโลจิสติกส์ด้านการขนส่งทางทะเลระหว่างประเทศของไทยของคณะกรรมาธิการการคมนาคมค่ะแล้วก็เรื่องฝายแกนดินซีเมนต์กับการแก้ปัญหาความยากจนของคณะกรรมาธิการการแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำด้วยส่วนเรื่องด่วนนะคะก็เป็นการพิจารณาเลือกกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิฝ่ายวุฒิสภาในคณะกรรมการข้าราชการรัฐสภาแทนตำแหน่งที่ว่างค่ะก็เป็นระเบียบวาระที่ค่อนข้างจะมีหลายเรื่องแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของกระทู้ถามก็มีกระแสพอสมควรนะคะเรื่องของกระทู้ถามที่จะต้องได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากทางฝ่ายบริหารก็คือรัฐมนตรีแต่ละท่านนั่นเองที่จะต้องเดินทางมาตอบกระทู้ไม่ว่าจะเป็นการประชุมของวุฒิสภาหรือว่าสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
ครับ นอกจากนี้แล้วนะครับวันนี้ทางคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภาก็ได้จัดสัมมนาการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อเผยแพร่พระราชกรณียกิจและพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีคุณูปการต่อประเทศชาติและประชาชนขึ้นด้วยนะครับ โดยนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนประธานกรรมาธิการวิสามัญเป็นประธานเปิดงานสัมมนาและนิทรรศการภายใต้หัวข้อการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์โดยมีคณะกรรมาธิการคณะอนุกรรมาธิการสมาชิกวุฒิสภาและประชาชนเข้าร่วม กิจกรรมในครั้งนี้ณห้องประชุมชั้น 4 อาคารรัฐสภาฝั่งวุฒิสภาโดยนายสุวพันธ์กล่าวนะครับว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนชาวไทยทุกคนที่ทรงงานร่วมกับอาณาราษฎร รักษาพัฒนาชาติบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้า โดยในปี 2567 นี้เป็นปีมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระชนมายุครบ 72 พรรษาจึงขอเชิญชวนประชาชนร่วมการทำความดีเพื่อเจริญรอยตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ มีเสียงบางช่วงบางตอนของนายสุวพันธ์เดี๋ยวไปรับฟังกันครับ
พระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย มีต่อประเทศชาติ มีต่อประชาชนมาอย่างช้านาน สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทุกคน สถาบันพระมหากษัตริย์ ได้ทำงานร่วมกับอาณาราษฎรของพระองค์ท่านได้ร่วมกันรักษาชาติบ้านเมือง พัฒนาชาติบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้าแล้วก็ทำให้คนไทยอยู่ร่วมกันได้ อย่างมีความสุข ในปีมหามงคล 2567 ในปีนี้เป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงมีพระชนมายุครบ 72 พรรษา ก็อยากเชิญชวนพี่น้องคนไทยครับมาร่วมกันทำความดี มาร่วมกันรักษาคุณธรรม มาร่วมกันเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท นั่นคือการร่วมกัน พัฒนาประเทศไทยของเรา ร่วมกันแก้ปัญหาประเทศไทยของเรา แล้วร่วมกันเป็นพลังให้กับสถาบันพระมหากษัตริย์ในการพัฒนาในการแก้ไขปัญหาและในการเป็นศูนย์รวมหัวใจของคนไทยทั้งปวงครับ
โดยงานสัมมนาวันนี้นะคะก็ยังได้มีการอภิปรายเรื่องพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่ 10 ด้วยในประเด็นต่างๆ โดยมีการเชิญวิทยากรรับเชิญนะคะ ยกตัวอย่างก็เช่นด้านการสาธารณสุขค่ะ ก็วิทยากรรับเชิญก็คือ นายแพทย์วันชัยสัตยาวุฒิพงศ์เลขาธิการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช โดยกล่าวบางช่วงบางตอนนะคะ บอกว่ารัชกาลที่ 10 ทรงสนพระราชหฤทัยในการประกอบพระราชกรณียกิจด้านการแพทย์และสาธารณสุข โปรดให้สร้างโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช 21 แห่งทั่วประเทศ เพื่อให้การรักษาพยาบาลผู้เจ็บป่วยในถิ่นทุรกันดาร โดยที่พระองค์ทรงเป็นองค์นายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธินะคะ ของโรงพยาบาล แล้วก็ได้ทรงประกอบพิธีเปิดโรงพยาบาลทุกแห่ง ทรงเยี่ยมโรงพยาบาลอย่างสม่ำเสมอด้วย รวมทั้งยังได้พระราชทานพระราชทรัพย์ สนับสนุนให้มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ เครื่องมือเครื่องใช้ที่ทันสมัยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในงานก็ยังมีการจัดนิทรรศการบริเวณด้านหน้าห้องเสวนาห้องสัมมนาด้วย เรื่องสืบสานรักษาต่อยอดพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่ 10 ทั้งพระบรมราโชบายด้านการศึกษา โครงการในพระราชดำริ ด้านการบริหารจัดการน้ำและป่าไม้ ตลอดจนโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจค่ะ
ครับนี่นะครับก็คือทั้งหมดของรายการสถานีนิติบัญญัติในวันนี้ครับกลับมาติดตามข้อมูลข่าวสารกับพวกเรา2คนได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17:05 น.ถึง 17:30 น.วันนี้คุณทัดดาวทองอิ่มและผมณัฐเดช เอียดปุ่มลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ